ขณะนี้เราอยู่วัดวังน้ำเย็นนะครับผมเราจะมา ให้อาหารช้างนะครับ เดี๋ยวตามมาดูเลยนะครับ
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับผมกับคุณนายเที่ยวเก่ง แชนแนล นะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาเที่ยวที่วัดป่าวังน้ำเย็นที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ วันนี้ผมจะมาดูช้างนะครับผมเพราะว่าผมยังไม่เคยมาเลยนี่เป็นครั้งแรกที่ผมจะมาดูช้างที่วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ เห็นมีคนบอกว่าที่นี่เขามีช้างอยู่3เชือก บรรยากาศโรงเรือนของช้างดูสะอาดนะครับ เป็นหลังคาทรงสูง
เอามันนี่เด็กหน่อยมาทัศนจรปะครับ หลายคักๆช้างตัวนี้ชื่อรัชการนะครับ มีช้างอยู่ 3เชือกนะครับ วันนี้น่าจะวุ่นวายนะครับ เพราะว่ามีเด็กมาทัศนศึกษาเดี๋ยว
วัดป่าวังน้ำเย็น จังหวัดมหาสารคาม ตั้งอยู่ตำบลเกิ้ง อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามนะครับ เป็นจุดเช็คอินแห่งหนึ่ง ของมหาสารคามเลยนะครับ นอกจากจะมีเจดีย์ศรีมหาสารคาม และศาลาการเปรียญไม้หลังใหญ่มาก ไม่ลืมที่จะมากราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณที่ศาลาไม้หลังใหม่ และวันนี้ผมจะแนะนำจุดน่าสนใจของวัดวังน้ำเย็นอีกจุดหนึ่งคือ จุด โรงเรือนหลังคาทรงสูงอยู่ข้างหน้ามหาเจดีย์ศรีมหาสารคาม คือโรงเรือนของช้างนะครับ หากใครอยากทำบุญให้อาหารช้างกับทางวัด ทางวัดก็มีเตรียมไว้ให้บริการชุดละ 50 บาท วันนี้โรงเรือนของช้างแคบลงไปมากทีเดียว เพราะว่าวันนี้มีนักเรียนมาทัศนศึกษาตื่นเต้นตื่นตากันใหญ่ เห็นช้างแล้วต่างคนต่างสนุกสนานมาให้อาหารช้างกันครับ แล้วเรามาชมบรรยากาศกันนะครับ
<laughs> ย่านจะบ่ล่วง ว่าต้องย่านเนาะ ยืนเลยครับบ่ยืนบ่มากินนะครับ เดี๋ยวก็หันมาเองอ่ะ นี่ต้องยื่นแบบนี้ ของกินหลายหลายกินมาท่านเดี๋ยวหมดเยอะ เลือกหนากินอยู่บ่ <laughs> เออเด็กหน่อยก็เอาน้ำเด็กหน่อยดีท่า เอา มันให้ได้กินเยอะครับ แสดงว่าบ่อดอยากครับ แสดงว่าสร้างบ่ได้อดอยาก มีกินตลอด มากินนะลูกมาทางนี้นะลูกมา เนี่ยสองอันเหมือนครับบ่ท่านได้กินอยู่ครับ เหมือนกับเขาอิ่มอยู่ครับ เก็บไว้อยู่เลย คิดนะแม่เมื่อใดว่าได้กินหลายก็สิ บ่ทันได้กินครับเอากินนะลูกเอาอีกลูกเอาอีก เออเอาแล้วเอาแล้วนี่ไง กินแล้ว <laughs> ผมประกล้าผมย่าน เหมือนเขาไม่ค่อยหิวปานไหนอ่ะ เพราะว่าเขากินเบิดมือมั้ง อ๋อสแปรไปกับหลายอยู่นะ อันนี้อาหารเสริมป่ะครับ อ๋อนี่อาหารหลัก
จักแล้ว
แม่บักหลาย
อยู่อันวัดสารคามวังน้ำเย็นนี่พากัน
บ่มีคนมาเฮ็ดบุญแบบเอาแบบนี้มาให้ป่ะครับ อันราชการเนี่ยอายุจักปีแล้วครับ โอ้เป็นน้องของปีหนึ่งโยนี่ เป็นน้องปีหนึ่งเนี่ยครับ ผม50แล้วแม่อันนี้49เฮ้ยบอกไปครับ <laughs> อันนัดหมูมาได้หมูท่านนี่สอดอยู่จักไปแก้ไหน บ่รู้ว่ามีสั่งแน่นี่ครับ เพิ่นว่าอยู่โดนหรอบ่ครับ อันเคยเห็นคุ้ยไปใส่ครับ อ๋อ บ่ครับ เห็นไหมเวลาเขาให้กินก็ไม่อยากกินเด็กเขาไปหมดแล้ว อ๋อกินประท่านบ่ครับ ห้า สี่50 ปีแล้วนะ ถ่ายรูปน้ำกัน ช้างตัวนี้ชื่อรัชการนะครับผมอายุ 49 ปีนะครับ อายุ 49 ปีนะครับ เป็นน้องผมอยู่ 1 ปีนะครับ ผม 50 ปี ช้างตัวนี้ก็น่าจะเป็นน้องอยู่แค่ปีเดียวนะครับ วันนี้มีนักเรียนนะครับ ผม น่าจะเป็นประถมนะครับ ไม่รู้จังหวัดอะไรอยู่ที่ไหนครับ มาทัศนศึกษานะครับผมคนเยอะเลยครับ มาแล้วเหรอ มาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอาก็บอกว่าอยู่กับช้างไลน์บอกแล้วว่าอยู่กับช้าง
ใครจะไปเห็นไม่ได้
เสือกับช้างไม่ได้อยู่ด้วยกันนะ เสือกับช้างไม่อยู่ด้วยกันนะ
ถึงนี่ได้เกือบครึ่งชั่วโมงแล้ว
และแล้วเพื่อนๆผมก็มาถึงแล้วนะครับ มีเจ๊มุ้ยกลาง เจ๊มุ้ยเล็ก และก็ญาติของเจ๊มุ้ยนะครับ เดี๋ยวเราไปซื้ออาหารให้ช้างกันนะครับ ตามมาเลยครับ ผมซื้ออาหารไปให้ช้าง2ถาดนะครับ100 บาท ถาดละ50 บาทนะครับ หยอดลงในตู้เลยครับ
แต่ยิ่งไงฉันเลยไม่อยากตาก เรายูยิบยูยิบ
เขาจะกินกับผมไหมเนี่ย
กินสิก็เธอเป็นเพื่อนกับเขาเขาต้องกินสิ
เอาราชการครับ
ต้องเดินเข้าไปใกล้ๆหน่อยสิ เดินเข้าไปอย่างนี้เธอจะกลัวอะไรเนี่ย
ไม่
เดินเข้าไปอย่าง
เจ๊ถอยออกไปก่อน
เนี่ยเดินเข้าไปจับเพื่อนอย่างนี้เลยนี่
โอเคเจ๊ถอยออกมาเลย
มันถึงจะสวย
โอเคเสร็จแล้วนะครับ ผมก็ให้อาหารช้างแล้วนะครับผมวัดใจมากเลยครับ เพราะว่าผมก็ไม่เคยอยู่ใกล้ช้างใกล้ชิดขนาดนี้มาก่อนนะครับ ก่อนกลับนิดนึงนะครับ ผมขอเก็บภาพถ่ายรูปกับช้างตัวใหญ่ชื่อรัชการเป็นภาพที่ระลึกนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ